เอริค เทน ฮาก นายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโวสนั่น ตอนนี้แข้งผีแดงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่จะได้สู้กับแมนซิตี้เกมลีกสุดสัปดาห์นี้ ระบุเรือใบสีฟ้าเป็นทีมแข็งแกร่งแต่พวกเขาก็เคยสร้างเซอร์ไพรส์มาแล้วในเกมปะทะลิเวอร์พูล พร้อมยันลูกทีมของตนชื่นชอบความท้าทายแบบนี้ เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับ ทัพปีศาจแดงรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้ทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมนี้ แมนยูไนเต็ดจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเก็บ 3 คะแนนในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมให้ได้เพื่อเพิ่มความหวังในการติดท็อปโฟร์เพื่อคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า หลังเพิ่งจะเสียฟอร์มแพ้เจ้าสัวน้อยฟูแล่มคาบ้าน 1-2 เกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ทีมของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ยังอยู่ในเส้นทางการสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์2สมัยติดต่อกัน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการชัยชนะเช่นกันเพื่อโอกาสในการไล่บี้หงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูง เทนฮากซึ่งเพิ่งจะนำลูกทีมบุกเฉือนวิวนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 ศึก FA คัพรอบ 5 เมื่อวันพุธที่ผ่านมายืนยันว่า แข้งผีแดงทุกคนตื่นเต้นกับความท้าทายที่จะมาถึงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ นักเตะทุกคนตั้งตาคอยเกมนี้ ผมรู้สึกแบบนั้นตอนที่ผมอยู่ที่แคริงตัน เราอยู่ในฟอร์มที่ดีและสปิริตยอดเยี่ยมมาก เราคือยูไนเต็ด เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อสร้างแผนการเล่นที่ดีเยี่ยม เราเคยทำแบบนี้ก่อนเกมกับแมนซิตี้ล่าสุดก็เกมกับลิเวอร์พูล พวกเขาเป็นทีมชั้นยอดแต่ก็มีทีมแข็งแกร่งมากมาย พวกเขาคว้าแชมป์ทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ดังนั้นเรารู้ว่ามันคือความท้าทาย แต่ลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่สุดยอดเช่นกันและเราชื่นชอบความท้าทาย เทนฮากกล่าว แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ